ศาสนาทายาทตนการประจำโรงเรียนจงให้การศึกษาพัฒนาสาธทายาทความสำเร็จเพื่อเปิดหน้าที่สร้างประเด็นความภูมิใจและประจำโรงเรียนต้องผมเป็นผู้ได้ผลตนต่อความต่อตน เอกและประจำโรงเรียนชูธรรมทำปัญญาพัฒนาสาธายาทนิมนต์ทุกรูปสงบนิ่งครับ
ลงนิ่งแล้วยัง คิดถึงมันขนาดนั้น
อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของการบินอวกาศเชิงพาณิชย์ เนื่องจากภารกิจที่จะมีนายจาเร็ด ไอแซคแมน มหาเศรษฐีพันล้านชาวอเมริกันเข้าร่วมทีมนักบินอวกาศด้วย โดยเขาจะเป็น พลเรือนผู้มาจากภาค เอกชนคนแรกที่ได้ทำการเดินอวกาศออกไปสู่ความเวิ้งว้าง ของห้วงอวกาศภายนอกตัวยาน นายไอแซคแมนคือผู้สนับสนุนเงินทุนส่วนใหญ่ให้กับภารกิจนี้โดยหวังที่จะเป็นนักบินอวกาศมือสมัครเล่นคนแรกที่ได้ทำการเดินอวกาศในแบบของกิจกรรมท่องเที่ยวผจญภัยส่วนบุคคล โดยเขาจะก้าวออกจากยาน ดราก้อนแคปซูลของสเปซเอ็กซ์เพื่อทำกิจกรรมนอกยานอวกาศหรือ EVA เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งกิจกรรมนอกยานเหล่านี้เป็นการล่องลอยไปในห้วงอวกาศมากกว่าจะเป็นการเดินจริงๆ อย่างที่เรียกขานกันติดปาก จรวดขนส่งและยานในภารกิจโพลาริสดอนจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในระดับความสูงมากที่สุด 1,400 กิโลเมตรจากพื้นโลก ทำให้ภารกิจนี้กลายเป็นเที่ยวบินอวกาศที่ลูกเรือ ซึ่งสามารถทะยานขึ้นไปได้สูงสุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ภารกิจ อพอลโล เมื่อกว่าครึ่งศตวรรษก่อนอย่างไรก็ตามไอแซคแมนจะออก มาทำกิจกรรม นอกตัวยานเมื่อลดระดับ วงโคจรลงมาอยู่ที่ความสูง 700 กิโลเมตร เหนือพื้นโลก โดยมีซารา กิลลิส วิศวกรของสเปซเอ็กซ์เป็นคู่หูในการอวกาศครั้งนี้ โดยทั้งคู่จะสวมชุดมนุษย์อวกาศของสเปซเอ็กซ์ซึ่งติดตั้งกล้องและจอแสดงผลที่ หมวกนิรภัยด้วย จบผมแค่นี้ครับ
จบ กราบสวัสดีพ่อแม่อาจารย์ทุกรูปทุกท่าน ตลอดจนถึงสุขสวัสดี น้องสามเณรทุกรูป กับผมสามเณรชัชนนท์ทองมาก จะออกมานำเสนอภาษาไทยวันละคำขอเสนอคำว่า ทรานซิสเตอร์หมายถึงอุปกรณ์ขนาดเล็กมาก ประกอบด้วยผลึกของสารกึ่งตัวนำ มีขั้วไฟฟ้า3ขั้วสำหรับต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าภายนอกใช้สำหรับควบคุมและขยายกระแสไฟฟ้า อ่านตามผมนะครับ ทรานซิสเตอร์ หมายถึง อุปกรณ์ขนาดเล็ก ประกอบด้วยผลึกของสารกึ่งนำ มีขั้วไฟฟ้า3ขั้วสำหรับต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าภายนอก ใช้สำหรับควบคุมและขยายกระแสไฟฟ้า แต่งประโยคผมประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์โดยใช้สูตรทรานซิสเตอร์ในการประดิษฐ์สิ่งของขอบคุณครับ
Good afternoon, everyone. I Connor with Natun Mitong. Today I will be offering English but today offering cash mean เงินสด Example, I will pay in cash. ฉัน mean ฉันจะจ่ายด้วยเงินสด Spell word please. C A S H cash เงินสด Thank you very much.
ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์ทุกรูป สุขสวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูปเจริญพรคุณโยมที่เป็นฝ่ายพระบาททุกท่าน ผมสามเณรนนทพัฒน์ชื่นชมวันนี้จะออกมานำเสนอ บาลีวรรณบทวันนี้ขอเสนอคำว่า วินยังโสนชานาติ ซึ่งแปลว่าคนพาล ไม่ยอมรู้ระเบียบวินัย ว่าตามกับผมนะครับวินยัง โสน ชานาติ คนพาล ไม่ยอมรู้ระเบียบวินัย ที่มาพุทธกานิกายธรรมบทขอบคุณครับ ขอนิมนต์เรียนได้เรียนเชิญครูบาอาจารย์ท่านใดที่มีภารกิจในวันนี้หรืออาจารย์ท่านใดที่ต้องการพูดคุยพบปะกับนักเรียนก็ขอนิมนต์ได้เรียนเชิญครับ
ครับนะขอโอกาสอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะผมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับนมัสการแผ่นดินทุกรูปครับผม นะต่อจากเมื่อเช้านิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ก็ ถึงเตือนไปก็ไม่ค่อยฟังก็เอาเป็นความรู้เพิ่มก็แล้วกันเนาะเพราะ โดยหลัก ทั่วไปนะ ถ้าอยู่ที่ไหนก็ตาม ในของ การศึกษาหรือการเรียนรู้นี่ไม่มีขีดจำกัดและก็ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย ในหลักทางการศึกษา ทางประเทศไทยเรานี่ท่านก็ย้ำเหลือเกินว่าไม่สาย นะ เกินเรียนว่างั้นนะไม่สายเกินเรียนสามารถเรียนรู้เท่าทันกันได้ทุกรูปทุกเพศทุกวัยทุกคนทุกท่านนะ สำคัญครับนะ สำคัญจริงๆนะเพราะว่า เหตุไฉนว่าสำคัญความรู้เพราะว่าเรายังไม่รู้กันเยอะนะแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้นะ ที่รู้ดีที่สุดก็คือท่านทำยังไงล่ะ ท่านให้รู้แจ้งถึงความเป็นจริง <laughs> ถึงนิพพานนั่นแหละ สูงสุดในทางพระพุทธศาสนานะ แต่โดยหลักนะครับหลักทาง ธรรมะหลักธรรม ทาง หลักศาสนาพุทธเราก็เน้นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของวินัยชาวพุทธนี่ท่านพูดถึง ได้ชัดเลยว่า ความเลวนั้นมีอยู่14อย่างเนี่ย ท่านต้องมองดูตรงนี้ว่ามีจริงอย่างที่กล่าวมาหรือเปล่า นะ ที่เมื่อเช้าพูดถึงว่าถ้าเรามี อินทรีย์ข้อที่1นะครับ มีกำลังอินทรีย์นะเรียกว่า สัทธิยินทรีย์ สัทธิอินทรีย์คือศรัทธาในโพธิยธรรมนะคือสามารถ ฝึกตัวเองจนเข้าใจนะ แล้วก็รู้ว่าการเป็นโพธิสัตว์หรือโพธิยธรรมเนี่ยเป็นยังไง นะต้องมีความศรัทธาขนาดนั้น ถ้าไม่ศรัทธาในความดีความ ชั่วหรือบาปหรือกรรม สูงต่ำดำขาวหรือเขาเรียกว่ากรรมดีกรรมไม่ดีนะ แต่ในหลักของที่ผมอ่านมาเมื่อเช้าหรืออ่านมานานแล้วล่ะแต่ก็ยังจำได้อยู่นะในเรื่องของความเลวนะ14 อย่างก็มีในตัวทุกคนนั่นแหละว่าเราจะใช้หรือเปล่า นะ ในเรื่องนี้นะครับท่านบอกว่าแยกเป็นข้อเป็นหมวดเลย หมวดแรกก็คือ เลวหนึ่ง หมวดที่หนึ่ง เป็น เรียกว่าคล้ายๆกับกายกรรมก็ได้นะ กายกรรมตัวนี้มีอยู่สี่นะครับ กายกรรมคือ นะความเลวตัวนี้นะการ ฆ่า การลักขโมยประพฤติผิดในกาม การพูด โกหกนะพูดเท็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเลว นะ พูดไม่จริงนะถือว่าเป็นความเลว นี่หมวดที่หนึ่ง สี่ข้อแล้ว หมวดที่สองท่านเรียกว่าลำเอียงนะหรือเรียกว่าอคติ ลำเอียงมีชอบมีชัง นะ มีเขลามีหลงนะ เนี่ยในลำเอียงลำเอียงเพราะชอบลำเอียงเพราะชัง ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะขลาดนะ ลำเอียงเพราะกลัวพวกนี้นะในลำเอียงสี่นี่เลวข้อที่สองหมวดที่สอง หมวดที่สามมีหกครับนะหมวดที่สามมีหก ก็เรียกว่าอบาย หกนี่แหละครับนะ ถ้าอบายหกนี้ถือว่าเป็นความเลว นะอบาย หนทางแห่งความเสื่อมหนทางแห่งความชิบหาย หนทางแห่ง เสีย ทรัพย์เสีย เขาเรียกว่าเสียคุณงามความดีนั้นออกไปนะเนี่ย14 ข้อนี้ก็ยากแล้ว ยังไม่ถึงอุปกิเลสทั้ง16 ข้ออีกเยอะเลย ละเอียดเข้าไปอีกเยอะมากครับนะ ท่านต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน ถ้าไม่เข้าใจตัวนี้เราก็จะหลงนะครับ ใน องค์ปาณาติบาตนะครับกายของเราเนี่ย4แล้วใช่ไหมอคติอีก4ก็เป็น8อบายภูมิอีก6หรืออบายมุขเนี่ยอีก6ก็เป็น14ใช่ไหม เนี่ยใน14ข้อนี้ก็ท่านต้องสำรวจตัวเองให้ทุกวันแล้วก็จะ มองเห็น ว่าเราทำพลาดหรือเปล่า เพื่อประเมินตัวเราให้ได้นะครับว่าเราพลาด14ข้อหรือเปล่า ทีนี้จะประเมินยังไงว่า พลาดไม่พลาดเราต้องเข้าใจหลักข้อมูลตัวนี้ก่อนหลักธรรมตัวนี้ก่อน ทีนี้ ในทางกลับกันทำยังไงฟังดีๆฟังดีๆ เข้าใจด้วยฟังดีๆ ลดเสียงนะครับฟังดีๆฟังดีๆเข้าใจด้วย ข้อหนึ่งที่ท่านเรียกว่า กุศลบทหรือกุศลกรรมบท10เนี่ยก็ถือว่า ผู้ที่มีกุศลกรรมบท10สำคัญท่านต้องประเมินตัวเองตัวนี้ให้ผ่านถ้าไม่ผ่านนี่ ถือว่า ชีวิตท่านนี่ต้องปรับปรุงแก้ไข ถ้าให้คะแนนเต็ม100หรือคะแนนเต็ม10ท่านต้องประเมินหลักกุศลธรรม10ข้อนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งมีทุกคนและก็มีอยู่ทุกวันนะ หลายคนอาจจะมองข้ามหรืออาจจะมองไม่เห็นก็ตามนะ ก็อยากชี้แจงนะครับบอกว่าในกุศล กรรมบท10เนี่ยมีอะไร นะก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ หนึ่งแล้วครับกายกรรม3นะ กายกรรม3มีอะไรบ้างครับ ปาณาติบาตการฆ่าอทินนาทานลักขโมย กาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกามนะ ประพฤติผิดในกามก็คือการ ไป มีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของหรือเรียกว่าเป็นชู้ แต่ถ้าเราเป็นแฟนกันหรือ เป็นเมียโดยตรงจด ทะเบียนถูกต้องกับตามกฎหมายนี่ก็ ถ้าไม่จดก็ต้องคุยกันว่าเธอเป็นแฟนคือ เขาเรียกว่าต้องมีสัจจะด้วยกัน คือพ่อกับแม่เราต้องมีสัจจะแต่ส่วนใหญ่คนปัจจุบันนี้เขาให้เท่าเทียมกันใช่ไหม ท่านต้องมีสัจจะ ทั้งสองคนไว้เนื้อเชื่อใจกันนะเพราะว่าถ้าไม่มีสัจจะความหึงหวงมีเยอะฆ่ากันตายก็เพราะความหึงหวงนี่แหละครับ แต่ถ้ารักเดียวใจเดียวมีสัจจะ เชื่อใจกัน อดทนข่มใจนะ แล้วก็มีศีลเสมอกันนี่อยู่ด้วยกันยืดยาวนะ ท่านแบงค์มาพูดเองเลยไหม เก่งจริงๆนิมนต์ เรียนยังโง่แล้วยังอวดเนี่ย บรมมาโง่แล้วอวดฉลาดนะ แล้วนะก็ฟังก่อนก็ฟังดีๆ นะเข้าใจไหมนะ ต้องให้ด่าก่อนว่า ต่อนะครับเนี่ย ในกรรมบท10เนี่ยผมพูดเมื่อกี้3ไปแล้วใช่ไหม กายกรรม3นะครับอทินนาทานนี่แหละครับ ปาณาติบาต อทินนากาเมนี่กายกรรม3วจีกรรม4วจีกรรม4มีอะไรบ้างครับ ไม่ใช่ วจีกรรม4คือโกหกพูดเท็จพูดไม่จริง อย่างท่านนี่พูด เพ้อเจ้ออย่างเงี้ย พูดส่อเสียดเงี้ย พูดคำหยาบเนี่ยถูกต้องเลยนะ ผมเห็นข้อนี้ท่านมีเยอะหลายรูปเลย ท่านตกนะครับ ถ้าประเมินโดยหลักธรรมเนี่ยตกข้อนี้เยอะกันเลย เรียกว่าวจีกรรมสี ท่านตกไปหลายรูปเลย สังเกตดู เป็นกรรมนะ กรรมไม่ดี กรรมดำ หรือเรียกว่ากรรมชั่วนะ กรรมดีก็มีอยู่ อยู่ที่ว่าท่านจะเลือก ใช้หรือเปล่านะ นี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 7 ข้อแล้ว กายกรรม 3 วจีกรรม 4 มโนกรรม 3 มีอะไรบ้าง นะ หนึ่งละครับ พยาบาท แค้นพยาบาท สอง ปองร้าย คิดปองร้าย อันตรายนี่ ในใจเราเนี่ย พยาบาทปองร้าย นะ สาม ต้องเห็นตามครรลองของธรรม ถ้าไม่เห็นตามครรลองธรรม ผิดเลยครับ นี่มโนกรรม 3 ครบ 10 กรรมบท ท่านประเมินตัวเองได้ครับ นะ หนทางของโพธิธรรมเนี่ย ท่านนั้นประเมินได้เลย นะ ในหลักๆเนี่ยง่ายๆนะครับ มองเหมือนง่าย แต่พอเรามองประเมินตัวเอง มองตัวเองไม่เห็น ท่านก็พลาดนะ พลาดไป ท่านเรียกว่าไม่มีอินทรีย์แก่กล้า ถ้าท่านมีอินทรีย์แก่กล้าก็มี 5 และอินทรีย์แก่กล้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและความรอบรู้ปัญญา ถ้ามี 5 ข้อนี้ รักษาตัวนี้ให้ได้เนี่ย โพธิยธรรมจะยึดเหนี่ยวในใจ ในจิตวิญญาณเราได้เลย เป็นหลักธรรมที่ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก แต่มีอยู่จริงแล้วก็ทำได้ด้วย นะ สำคัญนะครับ โลกปัจจุบันนี้ ครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงบุญกิริยาวัตถุ 10 นี่ก็เรื่องไม่ไกล ไม่ไกลตัวเลยนะ ถือเป็นบำเพ็ญโพธิยธรรมก็ได้ ในบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ ที่เราบอกโยมว่าการบริจาคทาน รักษาศีลเจริญภาวนา นี่ก็มีอยู่ในนั้นนะ อ่อนน้อมถ่อมตนก็ใช่ นะครับ การให้ธรรมะหรือสอนความรู้สอนธรรมะนี่ก็ใช่ นะครับ การรักษาศีลนี่ก็ใช่ นะครับ การอนุโมทนาความยินดีกับผู้ที่สำเร็จหรือกำลังทำดีอยู่ และอนุโมทนาสาธุนี่ก็ใช่ นะ แล้วก็ การมองอะไรครับ การมีความเห็นที่ถูกต้องหรือตรงไม่ผิดต่อครรลองของธรรมนี่ก็ถูก ไม่ผิดหลักนะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะ เรียนรู้ธรรมะ เข้าใจธรรมะ หรือมีสติปัญญาเข้าใจในความหลักของความเป็นจริงนะ ของชีวิตและหลักธรรมนะ นะสังคม นะภายนอกเขาให้เกียรติและยอมรับ นี่ก็ใช่ นะ แต่ถ้านอกเหนือไปกว่านั้น ก็ไม่ สามารถประเมินได้ท่านก็ไปคิดดูว่า ในตัวเราเองนั้นมีอยู่สองนะครับ ตัวเราอาจจะเป็นบัณฑิตก็ได้สองตัวเราอาจจะเป็นคนพาลก็ได้นะครับนะก็เหมือนกันนะครับมีแง่ดีและก็แง่ ร้ายมีแง่บวกก็มีแง่ลบนะมีหน้ามือก็มีหลังมือนะครับมัน ง่ายนิดเดียวแต่อยู่ที่ว่าเรา จะรู้ทันหรือเปล่าแค่นั้น สาเหตุนี้สำคัญนะต้องปลูก ใจให้ได้นะครับโดยหลักนะครับนี่โดยหลักผมพูดโดยหลักนะ แต่การฝึกมีไหมมีครับก็นี่แหละรักษาให้ได้ในบุญกิริยาวัตถุหลายรูปนี่รักษาได้หรือเปล่าเนี่ยสังเกตประเมินประเมินออกนะครับดูแค่พฤติกรรมก็ประเมินได้นะ ทำไมดูได้ก็เคยทำมาก่อนคนที่เคยมีประสบการณ์เขามองออกนะเขาก็ต้องเคยทำมาก่อนถึงย้อนกลับมองเข้าไปถึงรู้ว่า ได้ประมาณนี้ถ้าคนไม่เคยทำไม่เคยทำเลยไม่เคยปฏิบัติเลยไม่รู้หรอกครับ มืดแปดด้านโง่คือเก่าเลยครับ นั่นแหละครับแต่ถ้าคนที่เคยทำแล้วเขาจะมองออก นะ อย่างที่ผมพูดเมื่ออาทิตย์ก่อนจะอยู่ด้วยกันนานๆนี่จะรู้ถึงสันดอนสันดานตัวเราได้เลยหรือคนอื่นคนที่อยู่ด้วยเรานานๆแม้แต่ เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันนานสันดอนออกนะครับ นะจะออกเลยครับนะ ตอนจีบกันใหม่ๆเป็นแฟนกันโอ้โชว์ความดี <laughs> ความฉลาด ความมีน้ำใจรักกันโอ้โหแทบจะปานจะกลืนไว้อย่างนั้นพออยู่นานๆไปนะครับนิสัยแย่ๆก็เริ่มออกแต่ต้องรับปรับให้ได้นะต้องมีตรงนั้นนะถ้ารับปรับไม่ได้พัง ครอบครัวไปไม่รอดแน่นอนนะครับ นะก็ฝากหลักเอาไว้นะครับท่านต้องมองตรงนี้ให้ออก โดยเฉพาะในใจท่านต้องมี กุศลกรรมบท10ให้ได้ ต้องย้ำนะครับต้องให้ได้ถ้าไม่ได้นี่พลาดผิดทาง คิดง่ายๆแค่รักษาศีลให้ได้ก็ ท่านจะภูมิใจเลยนะว่า มันจะอาจหาญยังไงไม่รู้นะครับถ้าคนมีศีลบริสุทธิ์อาจหาญ ไม่กลัว มีแต่เขาเรามีกำลังภายในกำลังใจ มันเป็นความรู้สึกที่เราก็ ไม่คิดร้ายไม่พูดร้ายและไม่ทำร้ายมีที่เขาเรียกว่ามีใจที่ ในหลักธรรมท่านบอกว่านั่นแหละครับนะ แม้แต่ครู ท่านก็ต้องนั่นแหละ มีตัวนี้อยู่ทุกรูปทุกท่านทุกคนนี่ต้องมี ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ แนะนำก็ไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ เขียนไม่ได้ เตือนไม่ได้ ลำบากนะ เพราะว่าเป็นวิชาชีวิตนะ ต้องรับผิดชอบ พูดแล้วต้องมองเห็น และเห็นโทษด้วย และเห็นคุณด้วย ทั้งเห็นคุณทั้งเห็นโทษ ถ้าไม่เห็นคุณไม่เห็นโทษพูดไม่ได้ เขาว่า ไม่ควรกล่าว คือ บอกเขาไม่ได้ เพราะว่าคุณมองไม่เห็นคุณ ท่านมองไม่เห็นคุณ แล้วก็มองไม่เห็นโทษ ต้องมองเห็นทั้งสองประการ ถึงจะเข้าใจแล้วบอกเขาได้นะ คือเตือนได้ไง เข้าใจปะ ถ้าเตือนไม่ได้ลำบากนะ หน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ค่อนข้างจะ อยู่ที่ใจเราชอบ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ในคำพูดตัวเองด้วยนะ สำคัญนะ สำคัญมาก บางครั้งพูดไม่ถูกนี่ ไม่พิเคราะห์แยกแยะออกนี่ อันตรายกับคนพูดนะ อันตราย ถือว่าเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่า เส้นทางนี้ถ้าพูดไปเขาจับความแล้วเอาไปตีความผิดนี่ก็ผิดไปเลย อยู่ในครอบครัวผมก็มีเขาจำคำพูดตัวไหนไม่รู้แล้วมาตีความในเจตนาเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย มีนะครับ โอ้โห จับเอาไอ้สิ่งที่ เราเผลอสติพูดไป แล้วก็เอา ใจความนั้นเราไปตีความผิดใจกัน อย่างนี้ไม่ดีครับ เขาเรียกว่าจ้องจับผิดไม่ดี ต้องมองที่เจตนาว่าจุดประสงค์สูงสุดคือต้องการอะไรกันแน่นะ ก็คือเป้าหมายในความชีวิตนะครับ โอ้ หมดเวลาพอดีเนาะ นะ เป้าหมายก็คือนั่นแหละครับ บรรลุถึงจุดมุ่งหมายของความรู้นั่นแหละครับนะ ถ้าในทางนี้เราก็คือสำเร็จของการศึกษา ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับนะ ใกล้จะสอบแล้วนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและใฝ่ในการเรียนรู้และปฏิบัติให้ได้ถึงจุดมุ่งหมายของชีวิตต่อไปกันแล้วกันครับ ขออนุโมทนาครับ
ไปไหนมาครับ ทำไมไม่เข้าแถว เดินเดินรอบไปรอบ